ควันหลงลอยกระทงในคืนที่ผ่านมาที่ระยองเขาก็มีงานแล้วก็มีแบบขายของ
อืม ครับ
นะคะทีนี้แม่ค้าคนหนึ่งเนี่ยก็ไปนั่งขายของแล้วปรากฏว่าไปมีปัญหากับกลุ่มของผู้ใหญ่บ้านถึงขั้นที่ถูกผู้ใหญ่บ้านตบหน้า
โอ้โห
แล้วพอสามีเธอเดินเข้าไปช่วยถามให้ไปเคลียร์ให้ว่าตบหน้าเมียกูทำไมอะ
เออ
ปรากฏว่าฝั่งผู้ใหญ่บ้านชักปืนออกมาขู่และยิงขึ้นฟ้าด้วย
โอ้โห
ผู้ใหญ่บ้านคือเสื้อเหลือง
ที่ชี้นะครับ
ซึ่ งจริงๆแล้วในงานแบบนี้ผู้ใหญ่บ้านต้องมาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยเนาะ
หน้าที่หลักคือดูแลลูกบ้านนะผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ปรากฏว่าเอาปืนมานี่ครับ
โอ้โห
จ่ออยู่นี่ครับขู่เลยครับยิงนัดหนึ่งด้วยขึ้นฟ้าไปแล้วนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ฝั่งลูกบ้านซึ่งก็ของขึ้นแรงมากเหมือนกันเพราะโมโหที่ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ตบหน้าเมียเขา
ก็ท้ายิงเลยครับ
ยิงมาเลย
ยิงเลย
ก็ยิงแหละแต่ยิงขึ้นฟ้านะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตี 3ในงานลอยกระทงที่วัดชากผักกูดในพื้นที่นิคมพัฒนาของจังหวัดระยองผู้สื่อข่าวได้คุยกับ คู่กรณีก็คือสามีภรรยาที่มีปัญหากับผู้ใหญ่บ้านฝั่งของสามีก็คือนายชัยวัฒน์คุณวัฒน์นะคะส่วนฝั่งภรรยาก็คือคุณรุ่งทิพย์คุณรุ่งทิพย์เนี่ยไปขายอาหารอยู่ในงานลอยกระทงแล้วก็ปรากฏว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์หลายคนนั่งอยู่หน้าร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งอยู่ตรงข้ามกันร้านอยู่ตรงข้าม ก็มองมาที่คู่สามีภรรยาจนกระทั่งคุณชัยวัฒน์เนี่ยทนไม่ไหวเขาบอกว่าเขาก็เดินเข้าไปถามกลุ่มนั้นว่ามองทำไมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วก็เลยทะเลาะกันคุณรุ่งทิพย์ก็เดินเข้าไปห้ามสามีแต่กลายเป็นว่าผู้ใหญ่บ้านซึ่งควรจะเข้าไปห้ามไม่ให้ลูกบ้านทะเลาะกันกลับเดินเข้ามาตบหน้าคุณรุ่งทิพย์
ครับ
คุณรุ่งทิพย์เองก็บอกว่าตัวเธอไม่อยากมีปัญหาคือขายของอยู่เนาะก็เลยขอให้คุณชัยวัฒน์สามีเนี่ยกลับบ้านไปสงบสติอารมณ์เถอะแต่คุณชัยวัฒน์ออกจากงานไปได้ไม่นานก็ย้อนกลับมาอีกครั้งแล้วเดินตรงเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้านถามน่ะตามคลิปเลยค่ะว่ามึงตบหน้าเมียกูทำไมกลายเป็นว่าผู้ใหญ่บ้านชักปืนออกมาขู่แล้วก็เป็นเหตุชุลมุนวุ่นวายตามในคลิปนี้เลยค่ะ
อืม
แล้วแฟนผมเขาก็เข้าไปผมมีปากเสียงกับร้านฝั่งตรงข้ามแฟนผมก็เข้าไปห้ามใช่ครับ แล้วไอ้ผู้ใหญ่นะครับเขาก็ตบเมียผมผมก็เลยโดดเข้าไปต่อย
ก็เลยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน
ใช่ครับแล้วก็มีลูกน้อง4 คนนะครับที่นั่งอยู่หน้าร้านเขาอะลุกขึ้นมารุมผม แล้วผมก็กลับบ้านไปแล้วครับรอบหนึ่ง เขาญาติผมก็เลยพากลับบ้านไป แล้วทีนี้ผมก็ดื้อผมก็กลับมาอีก
อืม
กลับมาปุ๊บแล้วผมก็มาเจอมันอีกเจอผู้ใหญ่เนี่ยครับ
ครับ
ผมก็เลยวิ่งเข้าไปพวกผมก็เลยวิ่งเข้าไปถามมันว่ามึงตบเมียกูทำไม
อืม
ครับแล้วเขาก็วิ่งหนีแล้วเขาก็ชักปืนออกมาตามคลิปอะครับ
แจ้งความแล้วเรียบร้อยนะคะแต่ก็ตอนหลังกังวลละว่าเอาเขาเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านเนอะจะมีอำนาจมีอิทธิพลอะไรไหมคดีเขาจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่าก็เลยร้องกับสื่อเพิ่มเติมทีนี้ทางสื่อก็ตรวจสอบย้อนกลับไปที่โรงพักสภ.นิคมพัฒนาตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะแล้วก็แจ้งไปยังนายอำเภอนิคมพัฒนาให้ตรวจสอบผู้ใหญ่บ้านคนนี้ถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นแล้วนะคะฝั่งตำรวจเขาก็ออกตัวไว้อย่างนี้ว่าเขาให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแหละเพราะว่าก็ยังต้องฟังรอความทางฝั่งของผู้ใหญ่บ้านด้วยเพราะว่าตามที่คุณชัยวัฒน์ให้สัมภาษณ์ไว้ก็ยอมรับว่าตัวเองก็กระโดดเข้าไปต่อยผู้ใหญ่เหมือนกันแต่ผู้ใหญ่ตบเมียเขาก่อนทำไมล่ะ
อืม อา ครับ อืม แล้วทำไมต้องไปตบเมียของคุณชัยวัฒน์นะฮะก็เป็นการทำร้ายร่างกายไม่ว่าจะเล็กจะน้อยก็คือทำร้ายร่างกายนะฮะเดี๋ยวตามกันต่อเรื่องนี้
ค่ะ